สวัสดีครับผม วันนี้วัน ที่ สิบห้า เมษายน นะครับผมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่าครับหลังจาก อ่า เล่นสงกรานต์กันแล้วครับ วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับผมมาหว่านกุ้งครับผม หว่านกุ้งที่บ้านดอนเป้าครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ ดูดีแล้วครับผมเซียนเซียนแหก็พากันมากันเต็มแล้วครับผมนี่ก็ตอนแรกก็รับสี่สิบแพครับตอนนี้ก็เกินแล้วครับน่าจะสี่สิบกว่าแพครับผม แต่ว่าพื้นที่บ่อกว้างครับ พื้นที่บ่อก็ประมาณ หกไร่เจ็ดไร่ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ <laughs> กินข้าวเช้าครับผมโอ้
อาหารสูงมาแล้ว ก็กินเรือก็เจ็บ
ครับผม เพิ่มพลังครับผมนี่ นี่ครับโกวัดก้าครับผม หนองย่าขนกครับสองร้อยแปดสิบโลครับ น้ำสองไปไหมครับเนี่ย
ไปครับ
ไม่เหลือ
ไปก้อนหมูเลยครับ
<laughs> ครับผมบรรยากาศครับ มารอดูกุ้งกันวันนี้ ผมทีมงานเราครับผมนี่ ก่อนหวานครับ
นี่ไม่ได้ใส่
ก่อนหวานต้องกินข้าวครับผมเพิ่มพลังครับ
นี่ อย่าหมานเสียหมานตัวเลย
<laughs> ของผมขาดมุ่นอุ้ยปุ้ยครับของผม
มันนี่ไปใส่หมาลืมบ้านนะครับ
นี่ครับผม นี่ครับผมแหแรกครับผมมารอดูกันครับผม จะเป็นยังไงครับ นี่ครับผมกระตุกกระตุกครับผมเวลาจะลากกุ้งครับผมสาวกุ้งต้องกระตุกกระตุกนิดนึงครับ อ่าแล้วครับโอ้โหครับพี่น้องโอ้ยมาแล้วครับลากขึ้นมาแล้วครับรวบเอาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูแหแรกครับนี่ครับโอ้โหพี่น้อง นี่ครับเสียนดุลครับเสียนดุลครับเอาแล้วครับโอ้ยมีแต่กุ้งครับพี่น้องทั้งกุ้งขาวทั้งกล้ามกรามครับ เอาแล้วครับรวบแล้วครับรวบแล้วครับ รอดูครับ ปึ๊บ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 ครับโอ้โหออกก็มีครับผม เอายิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับใจเย็นๆครับโอ้ยขึ้นมานี่เฉพาะขึ้นมาได้ประมาณสองโลครับ โอ้ยพี่น้องครับโอ้โหไม่ขาดครับสี่ห้าโลครับแหนี้ครับ สุดยอดครับผม นี่ครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม ยอดครับ
ผมยานจะ เจแรกเป็นที่ละ
นี่ครับมาดูฝั่งนี้บ้างครับโอ้นครับมองไปเห็นทีมงานแล้วครับเซียนจิ๊บครับโอ้ยแหแรกไม่ได้สักตัวครับผม นี่ครับแหสองมันไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ครับ อืมครับลุ้นกันไปครับ นี่ครับ กุ้งส่วนมากนะครับโอ้อยู่ข้างฝั่งครับมีแต่คนข้างฝั่งครับแผกลางนี่หวานไม่โดนกุ้งเลยครับนี่ครับลงแผกันมาหลายคนแล้วครับ ไม่ค่อยโดนกุ้งครับนี่ครับซูมเข้าไปครับมีไหมโอ้มีตัวอยู่ครับอืมครับผม นี่ครับเพิ่งได้ครับแหแรกฟาวครับผมไม่ได้สักตัวครับแหแรกครับ นี่ครับได้กุ้งอยู่ครับแหสองครับมองไกลๆก็นี่ครับแกะแล้วครับกำลังแกะครับผม นี่ครับนี่ตัดมาดูเซียนโก้ครับผม กำลังสาวเลยครับ กระตุกกระตุกครับผมหวานกุ้งต้องกระตุกครับ ดูครับมีไหมครับ โอ้ขี้โคลนครับ แต่มีอยู่ครับพอมีอยู่ครับ หวานกุ้งนี่ต้องเร็วครับพี่น้องช้าไม่ได้ครับผมเพราะว่ากุ้งนี่หมดแล้วหมดเลยครับ นี่ครับเก็บกุ้งเขาครับนี่ครับมาดูนี่ครับเมื่อกี้นี่แหแรกนี่ครับใส่กระบะปูนครับ เสียนชิดครับอยู่กลางไม่ได้กุ้งครับผมเข้าฟังเลยครับ อุ้ยนี่ครับพี่น้อง
เอาป๋าเจ้าโดดลงมาจากแพอย่างนั้นเขาจะลักแพอยู่เลยนะ
แหแรกครับของเซียนดุลครับ มารอดูเซียนชิดครับกระโดดลงแพแล้วครับ <laughs> ดูครับ ว่าเข้าฝั่งจะได้กุ้งไหมครับ อู้นี่ครับพี่น้อง เยอะอยู่ครับแหแรกกุ้งตัวสวยครับ นี่ครับมาดูเซียนชิดครับผม ยกขึ้นมาครับโอ้พอได้ครับพอมีตัวครับผม อืมครับกองเชียร์ครับมีครับผมโอ้ย เกือบครึ่งตะกร้าเลยครับแหเดียวครับโอ้โหสุดยอดครับกุ้งตัวสวยครับนี่ โอ้ ใหญ่กว่าโป้มือครับน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวโลครับนี่ ไปครับลุยต่อครับกลางๆไม่ค่อยโดนกุ้งเลยครับมีแต่ฝั่งครับผมแหฝั่งครับได้กุ้งครับ นี่ครับบ่อกว้างมากเลยครับวันนี้ คนห้าสิบคนพอดีครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับด้านทิศตะวันออก เฉียงเหนือครับผมนี่ครับโอ้ยห่างเลยครับแพไม่มีครับนู่นครับผมทีมเมียจมครับสีเทพครับผมเสียยุทธ <laughs> วันนี้ก็มาครับ เอาหวานกุ้งครับผม ไม่รู้เป็นยังไงหมานไม่หมานครับ นี่ครับผม จวดครับโอ้โหหวานแหแตกมาครับเดี๋ยวมารอดูพ่อแกหวานครับหนึ่งสองจวดโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ นี่ครับผมเดินลุยเลยครับน้ำไม่ลึกครับผม เดินลุยเข้ากลางไปแล้วครับ หนึ่งสอง จวดครับผมนี่ครับโอ้ยบอกกว้างครับพี่น้องวันนี้กุ้งไม่เยอะครับวันนี้ ลุยกันยาวๆครับวันนี้ นี่ครับเซียนขิมเราครับผมไม่รู้ทำอะไรครับ <laughs> ข้างๆฟังครับนี่ครับ โอ้ นี่ก็ออกศึกเรื่อยครับช่วงนี้ครับเซียนขิมครับโอ้ยกลางมาเลยครับกลางมาเลยครับนี่ครับไม่รู้ปลาหรือไม้ครับผม <laughs> นี่ครับฝั่งนี้ครับฝั่งด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับผมนี่ครับ ก็สู้กันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เพิ่งหว่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงครับผม ก็ได้บ้างครับหมานใครหมานมันแล้วครับวันนี้กุ้งไม่ค่อยหนาเท่าไรครับวันนี้ มองซ้ายมองขวาครับอยู่ไม่ได้แล้วครับนี่ เดินบนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนแหครับ สงสัยจะเปลี่ยนแหครับผม กุ้งไม่เยอะครับวันนี้ครับโอ้ เรามารอลุ้นตอนขึ้นครับผม ว่าจะได้กี่โลครับวันนี้ นี่ครับพี่น้องเซียนแหก็สู้กันต่อครับพี่น้อง ออกจากบ้านมาแล้วครับต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ นี่ครับผมวันนี้คนเยอะครับว่าบ่อที่แล้วได้กันเยอะครับบ่อนี้ก็เลยคนมาเยอะครับผม ลุ้นกันครับพี่น้อง นู่นครับ คอกไก่ครับผม สงสัยมันอยู่ในนู้นแน่ครับ นี่ครับตัดมาอีกทีนึงครับนี่ครับ สาวแหเหมือนไม่ตั้งใจครับยกขึ้นครับแปวแวว <laughs> ไม่มีตัวครับผม <laughs> เอาแล้วครับ เดินเข้าฝั่งเข้าฝามาแล้วครับนี่ครับ <laughs> ปลาเอ้กุ้งมันอยู่ขอบฝั่งครับลองเดินเข้าฝั่งดูครับนี่ครับ มาดูครับจะมีตัวไหมครับ
ไอ้บ้าน้อยไม่ถามก็มันเดินเด่นไม่ได้ ไปทำไมโคกไปหาพระกฐินเนี่ย โอ้ยอย่าเอามันไปนะแมวมันไปนะ เนี่ยเนี่ยแม่อยากกุ้งให้ดู
สุดๆครับสุดๆสุดไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดู
ดูอะไรมีหรอก
ดูกุ้งกับ ไม่มีอันนี้ไม่มี เนี่ย ไปไหนหนู เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาของตาเจนให้ดู
อยู่ไม่ได้ครับผม เข้าฝั่งมาแล้วครับ <laughs>
<laughs>
ข้างๆฝั่งก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าตรงกลางครับไม่โดนเลยครับพี่น้อง ดูว่ามันจะไปแอบอยู่นู่นครับผมใต้เล้าไก่ครับยังไม่มีคนเข้าไปลุยเลยครับ โอ้ไม่ได้แล้วก็ฟาวครับวันนี้สงสัยจะเจ็บตัวครับวันนี้ เอาครับผม เริ่มมีคนเข้าไปแล้วครับในเล้าไก่ครับใต้เล้าไก่ครับผม เดี๋ยวก็สู้กันเรื่อยๆครับผมยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยครับ
กิโลไปขายกุ้งแก ซื้อกุ้งใครนะซื้อกุ้งยัง มันไม่เล่าใจ
เรื่อยๆครับผมนี่ครับมีคนเข้าไปคนนึงครับเมื่อกี้ โอ้ไปเอาใต้เล้าไก่ครับผมหอบขึ้นมานะครับทั้งกามกามทั้งกุ้งขาวครับประมาณสี่ห้าโลครับผม เลยมาลุมกันเลยครับทีนี้ โอ้วัดก้าครับผมมุดแล้วครับล้อมแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับสงสัยมันจะแอบอยู่ใต้นี่ครับนี่ครับโอ้พอมีคนได้แล้วเริ่มทยอยเข้ามาเลยครับนี่ครับ ช่วยกันครับผมเอาเลยครับฟรีสไตล์แล้วครับตอนนี้
อีโตสองตัว คุ้มค่ะเดี๋ยวไปถึงบ้าน
นี่ครับผลงานวันนี้ครับผมกามกามครับผมกามกามปลานิลครับ นี่ครับโอ้โห
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
เจ๊งเจ๊งครับบอกว่าเจ๊งครับนี่ครับอัดน้ำแข็งไว้ครับก็
เออเอาเนี่ย
มีครับผม
นี่
มีครับผมมีครับมีมีได้มีไม่ได้ครับ <laughs> วันนี้ก็ใครได้ไปก็โชคดีครับผมวันนี้กุ้งไม่เยอะครับพี่น้อง ก็สู้กันแล้วครับเต็มที่แล้วได้แค่นี้ครับวันนี้บัตรแปดร้อยครับ นู่นครับเสียนพงครับขอภาพหน่อยครับเฮ้ยไม่เคยทำนาทีครับลากแหครับ <laughs> เออปากบอนะครับวันที่สิบเจ็ดครับบ้านบ้านอะไรนะ บ้านโนนสมบูรณ์นะ นะครับปลาธรรมชาติครับผมป๋าพงจัดเองครับ นี่ครับทีมงานเราครับนี่ครับโชว์แล้วครับนี่กฤษณาครับผม นี่ครับโชว์ตัวกุ้งครับ
เอากามซะหน่อยกามกามซะหน่อย
ครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ครับผมกามกามครับผมจักไปเอาอยู่ตรงไหนครับ <laughs> เออ นะครับผม ก็ลุยกันต่อครับนู่นครับมันไปแอบอยู่ตรงนึงครับศาลานครับ
โอ้เยอะเลย
นี่ครับกฤษณะโอโอเคครับผมสามสี่โลครับ ก็ได้ทุนคืนครับวันนี้แต่กำไรก็อาจจะได้น้อยครับผม นี่ครับสู้กันต่อครับ
อย่างเราตายครับตาย
แล้วเรา ตายตายครับ โอ้ นี่ครับพระเอกของเราครับเป็นไงครับวันนี้
แดดเดียวครับ
แดดเดียว
วันนี้โดนผู้ไล่
เออ
รอบยิงตายเมื่อ
งมหอยหรืองมกุ้งอะนะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับผม กุ้งไม่มีครับดูแต่หอยเอาแล้วก็หอยก็ต้องเอาครับวันนี้ครับ
ตีศูนย์แปดตี
อะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
แปดปีก็ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
นี่ครับผม สะดุ้งก็สะดุ้งนะครับวันนี้ <laughs> เรียบร้อยเป็นรายๆครับวันนี้
ลูกเก็บมาไหนดูกุ้งนะแน่แน่แน่กุ้งกุ้ง
อ่านี่ครับกุ้งครับ
กันกุ้งอันก้อน้กุ้ง
โอ
แน่แน่แน่
บาน บาน
ดูนะครับ
อันนี้ของใครเนี่ยนี่ของใครเนี่ยของพี่ชัยเลย
ครับผม
เจ๊แหล่เป็นไง
เจแหลมุนครับ
เรียบร้อยอีกแล้ว
หมอไม่รับเย็บ
โอ้ยรับเยอะโอ้ผมหันไปจอนเห็นปลาช่อนกระโดดออกพอดีครับ
หมอไม่รับเย็บครับสะดุ้งครับสะดุ้งหมอไม่รับเย็บ
เออ ไม่เป็นไรครับผมเป็นการลงทุนครับ
ธรรมดาครับมีได้มีขาดมีเสีย
นี่ครับสงสัยมันแอบอยู่ใต้เราไก่ไข่นี่ครับผมเอายากครับนี่ โอ้โห
เอาไก่ไปด้วย
ไก่เอาไม่ได้ครับไก่ตัวละพันครับ
ไอ้บุญก็มันก็เล่นไม่บูด
เขาให้จับเอาไก่คนละตัว
โอ้ วันนี้เรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับผมบ่อหน้าสู้ต่อไปครับผม ชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผมกับช่องนักเลงปลาขาลุยของเราครับ วันนี้เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ